พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่12พระสูตรที่49พรหมนิมันตนิกสูตร สูตรว่าด้วยการเชื้อเชิญของพรหม พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ถึงเหตุการณ์สมัยหนึ่งที่ประทับณโคนพญาไม้สาละในป่าสุภควันใกล้เมืองอุกกัฏฐา ครั้งนั้นพกาพรหมเกิดความเห็นผิดขึ้นว่านี้เที่ยงยั่งยืนไม่เกิดไม่ตาย ไม่ตายไม่เคลื่อนไม่อุบัติหมายถึงการเกิด ไม่มีความหลุดพ้นอื่นที่ยิ่งกว่านี้ พระองค์จึงเสด็จไปปรากฏในพรหมโลก พกาพรหมเห็นก็ทูลเชิญและแสดงทิฏฐิความเห็นของตนในเรื่องเที่ยง พระองค์ตรัสตอบว่า พกาพรหมมีอวิชชาคือความไม่รู้ จึงกล่าวถึงสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง สิ่งที่ไม่ยั่งยืนว่ายั่งยืนเป็นต้น ลำดับนั้นมารผู้มีบาป ก็สิงพรหมปาริชะตนหนึ่งซึ่งเป็นพรหมชั้นต่ำสุดของพรหมมีรูป ให้พูดห้ามปรามพระผู้มีพระภาค ไม่ให้ว่ากล่าวพกาพรหม เพราะพกาพรหมคือผู้เป็นใหญ่เป็นผู้สร้าง และได้พูดจาอย่างอื่นอีกเป็นเชิงว่าผู้ติเตียนธาตุสี่พูดเทวดาประชาบดีพรหม ตายไปจะเกิดในกายอันต่ำทราม ผู้สรรเสริญธาตุสี่เป็นต้น ตายไปจะเกิดในกายอันประณีต พร้อมทั้งห้ามพูดล่วงเกินพระพรหม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนมารผู้มีบาป เรารู้จักท่าน ท่านอย่านึกว่าเราไม่รู้จัก พระพรหมบริษัทของพระพรหมพรหมปาริสัชชะ ล้วนแต่อยู่ในมือของท่าน ล้วนแต่อยู่ในอำนาจของท่าน ท่านจึงคิดว่า ผู้นั้นอยู่ในมืออยู่ในอำนาจของเรา ดูก่อนมารผู้มีบาป แต่เรานี่แหละไม่อยู่ในมือไม่อยู่ในอำนาจของท่าน ต่อจากนั้นพกาพรหมก็กล่าวยืนยันทิฏฐิของตนอีกซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ตรัสโต้ตอบเป็นเชิงเตือนว่า ทรงรู้จักคติและชุติหมายถึงอานุภาพของพกาพรหม แล้วทรงแสดงว่า พกาพรหมยังไม่รู้ไม่เห็นพรหมอีกสามพวก คือพวกอาภัสระ พวกสุภกิณหะและพวกเวหัพละ ซึ่งพกาพรหมเคยเคลื่อนมาจากนั้น แต่มาอยู่ในที่นี้นานเกินไปก็เลยหลงลืมไป พกาพรหมแสดงความประสงค์ว่าจะหายตัวไปจากพระผู้มีพระภาค แต่ก็หายไปไม่ได้ พระผู้มีพระภาคแสดงฤทธิ์หายไปได้ ให้พรหมบริษัทของพรหมและพรหมปาริสัชชะได้ยินพระดำรัสแต่ไม่เห็นพระกาย พวกพรหมทั้งนั้นก็อัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพ มารผู้มีบาปก็สิงพรหมปาริสัชชะตนหนึ่ง ให้พูดห้ามปรามพระองค์อย่าให้แสดงธรรมแก่สาวกแก่บรรพชิตอย่าติดในสาวกในบรรพชิต พร้อมทั้งเล่าว่าสมณพราหมณ์ก่อนหน้าพระองค์ที่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แนะนำสาวกบรรพชิตแสดงธรรมแก่สาวกแก่บรรพชิต ติดในสาวกในบรรพชิต ตายไปก็เกิดในกายอันต่ำทราม แต่สมณพราหมณ์ที่ตรงกันข้ามคือไม่สอนสาวกไม่สอนบรรพชิต ตายไปกลับไปเกิดในกายอันประณีต ข้าพเจ้าขอบอกกับท่านว่าจงมีความปรารถนาน้อยหาความสุขในปัจจุบันเถิด การไม่บอกเป็นการดีท่านจงอย่าสั่งสอนคนอื่นเลย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนมารมีบาป เรารู้จักท่าน ท่านอย่าสำคัญว่าเราไม่รู้ ท่านไม่มุ่งประโยชน์แก่เราจึงกล่าวอย่างนี้ ท่านคิดว่าพระสมณะโคดมแสดงธรรมแก่ใคร ผู้นั้นจะพ้นอำนาจแห่งเรา สมณพราหมณ์ที่กล่าวถึงเหล่านั้นไม่ได้ตรัสรู้เองโดยชอบ แต่ปฏิญาณตนว่าตรัสรู้เองโดยชอบ ส่วนตัวเราตรัสรู้โดยชอบจึงปฏิญญาว่าตรัสรู้เองโดยชอบ จะแสดงธรรมหรือไม่แสดงแก่สาวกทั้งหลาย จะแนะนำหรือไม่แนะนำสาวกทั้งหลาย ตถาคตก็เป็นเช่นนั้น คือไม่ดีไม่ชั่วไปกว่าเดิม ทั้งนี้เพราะละอาสวะได้เด็ดขาดแล้วเหมือนตาลยอดด้วนไม่ควรงอกขึ้นอีก สำหรับสูตรนี้บ่งชัดถึงคติทางพระพุทธศาสนาที่ถือว่าชั้นพรหมยังตกอยู่ในอำนาจมาร คือพรหมก็ยังติดในฌานซึ่งจัดเป็นภวะตัณหาหรือวิภวะตัณหา มารในที่นี้เมื่อถอดความ ก็ได้แก่กิเลสมาร และอภิสังขารมาร ถ้าไม่ถอดความก็ได้แก่เทวปุตตมาร พระสูตรที่50มารตัชนียสูตร สูตรว่าด้วยมารถูกคุกคาม พระผู้มีพระภาคประทับณป่าเนื้อชื่อเพสกะลาวัน ใกล้นครสูงสุมารคิระแคว้นภักคะ สมัยนั้นพระมหาโมคคลานะจงกรมในที่แจ้ง มารเข้าไปในท้องเข้าไปในไส้ใหญ่ของพระเถระ พระเถระรู้สึกหนักๆจึงนั่งพิจารณาดูก็ทราบจึงไล่ให้มารออก มารก็ออกมาจากปากยืนพิงบานประตูแห่งบรรณศาลา พระมหาโมคคลานะก็กล่าวแสดงความรู้ทันและเล่าประวัติต่างๆซึ่งแสดงว่าองค์ท่านเคยเป็นมารมาแล้วชื่อถูสี มีน้องสาวชื่อกาลี ตัวมารที่มาปรากฏนี้เป็นลูกน้องของนางกาลี จึงนับเป็นหลานของท่าน เมื่อรู้ว่าพระเถระรู้จักก็อันตรธานหายไปในที่นั้น